สิบสอง ไอเดียการเล่นเกมบุกแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
รับฝากขาย ไอ ดี และใครที่ต้องการ ไอ ดี ราคาถูกมาที่เพจ PREE PES ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ PREE PES เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ
สวัสดีมากๆผมเปรม PREE PES นะครับวันนี้พาทุกคนไปดู สิบสอง ไอเดียการเล่นเกมบุก โดยแผนนี้นะครับจะเป็นแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นั่นเองครับซึ่ง สิบสอง ไอเดียนี้นะครับก็มาจากผมเพียงแค่คนเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ให้ผมได้ทราบได้นะครับว่าเพื่อนๆมีไอเดียในการเล่นเกมบุกยังไงบ้างนั่นเองครับเอาละฮะนี่ก็คือทีมนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นนะครับก็เป็นทีมทดลองนะครับไม่มีอะไรมากนะก็มีนักเตะประมาณนี้ครับเอาละครับไปดูไอเดียแรกกันเลยฮะไอเดียที่หนึ่งนะครับ อาร์ บี หรือว่า แอล บี นะครับขึ้นมาเปิดบอลให้กองหน้าโหม่งนั่นเองฮะก็จะประมาณนี้นะครับก็คือขึ้นมาริมเส้นแล้วก็เปิดบอลเข้าตรงกลางแล้วก็ให้กองหน้าได้มีโอกาสโหม่งนั่นเองฮะ แล้วแต่จังหวะนะครับว่าเราจะเลือกให้ใครนะอาจจะเป็นกองกลางที่พุ่งขึ้นมาในตรงกรอบเขตโทษก็ได้ครับ หรือว่าจะเปิดแทงทะลุช่องให้มีโอกาสได้ยิงประตูก็ได้นั่นเองฮะ นี่คือไอเดียแรกครับที่เปิดโอกาสให้แบ็กซ้ายแบ็กขวาเติมเกมขึ้นมาเปิดบอลให้กองหน้านั่นเองฮะไอเดียที่สองนะครับ อาร์ บี หรือว่า แอล บี เนี่ยทำชิ่งกับกองกลางแล้วก็วิ่งเข้าไปทำประตูนั่นเองครับอย่างจังหวะนี้นะฮะอฟองโซเดวีนะครับแบ็กซ้ายก็ทำชิ่งกับไคฮาแวสนะฮะแล้วก็ไคฮาแวสก็เปิดทะลุช่องขึ้นมาแบบนี้เลยครับหลุดกับดักล้ำหน้าไปเฉยเลยนะฮะจังหวะนี้กองหลังน่าจะงงกันมากๆนะครับทะลุเข้าไปทำประตูได้อย่างง่ายดายเลยฮะเดี่ยวๆกับผู้รักษาประตูแบบนี้ได้เลยครับถึงแม้ว่าฟองโซเดวี่จะยิงด้วยซ้ายนะครับมุมมันเหลือน้อยมากๆนะครับสำหรับเท้าซ้ายนะแต่ว่าก็ยิงเข้าไปนะฮะสำหรับจังหวะนี้ครับถือว่าเป็นไอเดียอีกจังหวะหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะสำหรับจังหวะนี้ครับแล้วก็เจ๋งตรงที่ไคฮาแวร์ตเป็นคนถนัดซ้ายแต่ว่าเปิดด้วยขวาจังหวะนี้บอลก็เลยโค้งไปหาฟองโซเดวี่แบบเป๊ะๆเลยนะฮะจังหวะนี้ครับ ไอเดียที่สามนะครับกองหลังเปิดบอลยาวให้กองหน้านั่นเองฮะนี่คือแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับซึ่งก็มีกองหลังสี่คนแล้วก็กองหน้าอีกสี่คนนั่นเองฮะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเปิดให้ปีกซ้ายปีกขวาหรือว่ากองหน้าคู่นั่นเองนะฮะบางครั้งอาจจะเปิดเลยบ้างนะครับอาจจะไม่ได้เปิดบอลยาวแบบบอลโด่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นบอลเลียดได้นะฮะจังหวะนี้ผมก็ตกใจนะครับไม่คิดว่าบอลจะมาถึงกองหน้าได้ฮะก็เลยกดส่งไปก่อนนะครับแล้วก็เลย ไม่เข้านะฮะจังหวะนี้ ส่งกลับไปหากองหน้าอีกคนนึงซะอย่างนั้นนะฮะแทนที่จะยิงตั้งแต่จังหวะแรกที่ได้บอลนะครับเพราะว่ามันหลุดตั้งแต่จังหวะแรกนะสำหรับกองหลังที่เปิดให้เมื่อสักครู่นะฮะ ขยับขึ้นมาอีกบ้างนะครับไอเดียที่สี่นะฮะ เอ เอ็ม เอฟ ทำชิ่งกับปีกนะครับ เอ เอ็ม เอฟ ทำชิ่งกับปีกเนี่ยเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าบอลมันไปอยู่ด้านข้างและคราวนี้ก็ตบเข้ามาตรงกลางนะฮะแล้วก็ให้ เอ เอ็ม เอฟ ยิงประตูนะครับอาจจะเข้านะสำหรับจังหวะนี้นะครับเพราะว่าตรงกลางมันโล่งมากๆแล้วนั่นเองฮะไอเดียต่อมาครับไอเดียที่ห้านะฮะ เอ เอ็ม เอฟ แทงทะลุช่องให้ปีกนั่นเองครับนี่นะจังหวะนี้นะครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็แทงทะลุช่องขึ้นมาแบบนี้นะครับเจ้าฟิลิกนะผมตั้งเป็น เอส เอส นะครับซึ่งก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นปีกนั่นเองฮะ แล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปเลยนะครับจังหวะนี้นะฮะ เจ้าฟิลิกก็วิ่งทะลุขึ้นมาพอดิบพอดีนั่นเองครับแล้วก็วิ่งหลุดกองหลังไปเลยนะครับโล่งขนาดนี้เรียบร้อยแน่นอนฮะ จังหวะนี้ครับทำชิ่งกันนะฮะ แล้วก็แทงทะลุช่องให้เมสซี่นะครับเสียดายครับจังหวะนี้ยิงไม่เข้านั่นเองครับ ไอเดียที่หกครับ เอ เอ็ม เอฟ ทำชิ่งกับ ซี เอฟ เข้าไปทำประตูนั่นเองครับนี่นะบอลยาวมาจากกองหลังนะครับแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ทำชิ่งกับกองหน้านะฮะ แล้วก็หลุดเข้าไปทำประตูนั่นเองครับในจังหวะที่ เอ เอ็ม เอฟ หันหลังให้ประตูนะครับก็กดส่งกลับไปหากองหน้านะครับแล้วก็กองหน้าก็แทงทะลุช่องให้ เอ เอ็ม เอฟ ที่ออกตัวไปแล้วเนี่ยหลุดเข้าไปยิงได้นั่นเองครับนี่คือไอเดียที่น่าสนใจนะใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองดูนะครับสำหรับจังหวะแบบนี้นั่นเองฮะ ไอเดียที่เจ็ดครับ เอ เอ็ม เอฟ แทงทะลุช่องให้ ซี เอฟ นั่นเองครับเพราะว่า เอ เอ็ม เอฟ เป็น Playmaker จึงมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสทำประตูได้เยอะแยะมากมายครับจังหวะนี้ก็เช่นกันนั่นเองฮะยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็แทงทะลุช่องให้กองหน้าไม่ว่าจะเป็นบอลเรียดหรือว่าบอลโด่งก็สามารถทำประตูได้นั่นเองครับมีโอกาสทำประตูได้หลายจังหวะมากๆฮะจากการเปิดบอลหรือว่าการแทงบอลของ เอ เอ็ม เอฟ นั่นเองฮะ เอ เอ็ม เอฟ ทำชิ่งกับ ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็วิ่งทะลุช่องไปทำประตูนั่นเองครับอย่างนี้นะฮะก็ทำชิ่งกันครับแล้วก็ ปล่อยให้ เอ เอ็ม เอฟ วิ่งไปนะฮะแต่ว่าจังหวะนี้นะครับก็วิ่งตามไม่ทันนั่นเองฮะถ้าหากฝึกฝนบ่อยๆก็น่าจะทำได้อย่างคล่องแคล่วครับสำหรับจังหวะแบบนี้นั่นเองครับ ไอเดียที่เก้าครับปีกแทงบอลให้ปีกนั่นเองครับ จังหวะแบบนี้นะถ้าหากกองหลังนะครับทำผิดพลาดนะ แบบนี้นะฮะก็จะแทงทะลุช่องได้อย่างสวยงามเลยครับแต่ว่าเสียดายครับจังหวะนี้ยิงไม่เข้านะฮะแต่ว่าเราก็เห็นนะฮะว่ามีโอกาสจะทำประตูได้อย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับจังหวะแบบนี้นั่นเองครับ ไอเดียที่สิบครับ ปีกทำชิ่ง ซี เอฟ และ ซี เอฟ ทำชิ่งกับ ซี เอฟ นั่นเองครับ จังหวะแบบนี้ก็น่าจะยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาและก็ใช้ความคล่องแคล่วในการทำชิ่งนั่นเองฮะ แบบนี้ครับ แล้วมีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายครับ ไม่เข้านั่นเองฮะ หรือว่าจังหวะนี้ก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ กับกองหน้าก็ยืนในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ ปีกก็ทำชิ่งกับ เอ เอ็ม เอฟ ได้แล้วก็ส่งให้กองหน้าได้นั่นเองฮะ ไอเดียที่ สิบเอ็ด ปีกแทงบอลทะลุช่องให้ ซี เอฟ ถือว่าเป็นจังหวะเบสิกมากๆครับ เพราะว่าปีกเนี่ยเป็นตัวที่สามารถมีอิสระด้านข้างมากๆนั่นเองครับ สามารถตัดเข้าไปข้างในก็ได้นะฮะ แล้วก็เปิดบอลให้กองหน้าได้มีโอกาสทำประตูนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งหรือว่าลูกเลียดก็มีโอกาสทำประตูได้เหมือนกันนั่นเองฮะ โดยเฉพาะเมสซี่นะครับ มีทั้ง skill inspire แล้วก็ส่งบอลแม่นมากๆนั่นเองครับ ไอเดียที่ สิบสอง ครับ กองหน้าแทงบอลทะลุช่องให้ปีกนั่นเองครับ กองหน้านะครับสามารถเก็บบอลไว้ได้กับตัวเองนะ แล้วก็ รอจังหวะให้ปีกวิ่งทะลุขึ้นมา แล้วก็ส่งให้ปีกวิ่งทะลุช่องเข้าไปยิงประตูได้นั่นเองครับ จังหวะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำก็มีโอกาส ก็ลองทำดูนะครับสำหรับจังหวะที่กองหน้านั้นเก็บบอลไว้แล้วก็ รอจังหวะให้ปีกพุ่งขึ้นมาแล้วก็ยิงประตูได้แบบนี้นั่นเองครับ เอาละครับนี่คือ สิบสอง ไอเดียนะฮะที่เป็นแผนของ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นั่นเองครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีอีกหลายแผนเลยครับที่ยังไม่เคยได้ทำคลิปแบบนี้นั่นเองครับ สามารถคอมเมนต์ให้ผมได้ทราบนะครับว่าคุณอยากจะดูคลิปแบบไหน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง PREE PES ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ